สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวเอฟเฟกต์ไมค์รุ่นใหม่นะครับ เป็น วี แปด เอส เวอร์ชันสอง นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ วี แปด เอส แต่จะเป็นรุ่น รุ่นแรกนะครับ ในความแตกต่างก็คือถ้ารุ่นแรกเนี่ย มันจะมีช่องไมค์ใหญ่นะครับ ส่วนเวอร์ชันสองเนี่ยตัวจะเล็กลง และไม่มีช่องไมค์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ก็สายสัญญาณสายให้มาสามเส้น อันนี้ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี่ไซส์มันจะกว้างคูณยาวเนี่ย ด้านกว้าง สี่ นิ้ว ด้านทางความยาว ห้า นิ้วนะครับ ความหนา เห็นไหมความหนาประมาณ หนึ่ง นิ้ว หนักนี่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า กรัม ครึ่งของครึ่งกิโลนะครับ เนี่ยเป็นเวอร์ชันสองนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านหลังมันจะไม่มีช่องต่อไมค์ไมค์ใหญ่ละ เป็นช่องไมค์เล็ก อันนี้ช่องชาร์จไฟนะครับ ชาร์จไฟหรือว่าต่อเข้าคอมพิวเตอร์ อันนี้ไลฟ์หนึ่งไลฟ์สองสำหรับไลฟ์สดนะครับ หรือบันทึกเสียงผ่านช่องนี้นะครับ Accompany คือต่อเสียงเข้าจากโทรศัพท์ iPhone iPad นะครับ เข้าเข้าทางช่องนี้นะครับ ทางสายนะ หรือว่าจะเชื่อมต่อทางบลูทูธก็ได้ ชื่อบลูทูธคือ วี แปด เอส นะครับ อันนี้มอนิเตอร์ก็คือเสียงออกไป pre ไป amp ลำโพงบลูทูธ ชุดเครื่องเสียงนะครับ Headset นี่สำหรับไอ้สาย small talk โทรศัพท์นะครับ หรือว่าหูฟังที่มีไมค์ในตัวนะครับ อันนี้ Headset นะครับ หรือจะต่อเป็นเสียงออกก็ได้นะครับ ไปชุดเครื่องเสียง เผื่ออยากจะต่อสักสอง สองชุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องไมค์คอนเดนเซอร์ หรือไมค์ เราใช้ไมค์บ้านก็ได้ เราใช้ตัวต่อเอาแบบที่ผมใช้นี่นะครับ ตัวต่อเนี่ยผมจะแถมไปให้นะครับ ตัวต่อนี่จะเป็นตัวต่อสแตนเลสอย่างดีแถมไปให้นะครับ นี่ แถมให้ฟรีนะครับ สแตนเลสนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เราก็เสียบเข้ากับไมค์ของเราไมค์ใหญ่ใช่ไหมแล้วฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้ากับอของตัว วี แปด ซึ่งเป็นไซส์ สามจุดห้า นะ ไมค์ใหญ่ก็เสียบเข้านี่เลยนะครับ โอเค เพื่อความรวดเร็ว รุ่นใหม่เนี่ยมี option อะไรบ้างนะครับ บนเครื่องนี่นะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็น volume เสียงแหลม ตัว วี แปด เอส Effect Mic เนี่ยไม่ใช่ แอมจิ๋วนะครับ ไม่ใช่เครื่องขยายนะครับ ไม่สามารถปรับเสียงดนตรีได้นะครับ ได้เฉพาะเสียงของไมโครโฟนเท่านั้นนะ อันนี้ปรับเสียงไมโครโฟนเป็นเสียงแหลม เสียงทุ้ม อันนี้ volume ตัวนี้ไอคอมพานีก็คือ volume ควบคุมเสียงเวลาเพลงที่จะเข้ามาเราอยากให้มันเบาหรือมันดังก็ volume ตัวนี้นะครับ volume record ตัวนี้ก็เป็น volume สำหรับเวลาเราไลฟ์สดหรือบันทึกเสียงจะให้เบาหรือให้ดังนะครับ อันนี้มอนิเตอร์ก็คือควบคุมเสียงออกทั้งหมด ทั้งเสียงไมค์และเสียงดนตรี อันนี้เป็น volume ไมค์อ่า volume ไมค์แยกต่างหาก อันนี้เป็น volume ของตัว Echo นะครับหรือ Effect นะครับ ปุ่มลูกเล่นต่างๆนี่ก็จะมีปุ่มที่กดแล้วเวลาเปิดเพลงมันเบา กดปุ๊บ เวลาเราเปิดเพลงปุ๊บ เรามีปุ่มนี้ปุ๊บ เวลาเราพูดว่าเพลงมันจะหยุดนะครับ แล้วก็มีปุ่มคาราโอเกะ ปุ่มโปร ปุ่มป๊อปนะครับ แล้วก็ปุ่มเอฟเฟกต์ไปเร็วนิดนึงนะครับ
Awesome!
นะครับ จะมีเหมือนเดิมนะครับ มี auto-tune มีเสียงใหญ่เสียงเล็กนะครับ มีครบหมดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองดูตัวของเอฟเฟกต์อันนี้เสียงปกติอยู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ check one two three ผมบันทึกเสียงโดยบันทึกสดนะครับ ไม่มีการตกแต่งตัดต่อเพิ่มเติมนะครับ คือบันทึกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ สดๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ check one two three check one two three สมมุติถ้าเป็นปุ่มหนึ่ง
สองสามสี่โหลนี่เสียงปกตินะเวลาเราพูด
หนึ่งสองสามสี่มีลูกเล่นนะครับ มีลูกเล่น อันนี้ auto-tune กดออกมาก่อน
Auto-tune หนึ่งสองสามเรือเราจะบองอันนี้ auto-tune นะครับอ่าไม่ใช่แล้วก็ออก ถ้าเป็นปุ่มที่เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าถ้าเราเปิดเพลงแล้วมันจะเวลาเราพูดมันจะเบาลงมันจะเป็นทำงานยังไงขอดูนะสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมเสียงเพลงมันจะเบาลง พอหยุดพูดเสียงเพลงก็จะดังขึ้นนะเราไม่ใช้แล้วก็กดออกประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองร้องเพลงดูซิว่าถ้าเกิดว่าเป็นประมาณนี้เนี่ยเสียงเอฟเฟกต์ของตัวเนี้ยจะช่วยให้เราร้องได้ดีขึ้นไหมอันนี้เราใช้โหมดของคาราโอเกะหนึ่งสองสามสี่อันนี้ป๊อปอันนี้โปรโอ้เสียงป๊อปที่จะก้องมากหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โล check one two three มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนางทั่ว ถิ่น พนาตามหาหมดทาง เจ้าทิ้งสัญญาหรือนาง พี่อ้างว้างอารมณ์ เอาประมาณนี้นะครับเสียงคนร้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าผมผมว่ามันช่วยได้ดีขึ้นอ่าขออนุญาตปิดเลย สนใจสอบถามเพิ่มเติมสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก เก้า หก ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก เก้า หก เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับขาดตกบกพร่องประการใด คลิปนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคำรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลมีวิธีการต่อหรือว่ามีสินค้าตัวใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ